ก็คือติดต่อพระเอกไม่ได้ค่ะทุกคน
พี่โดนนักแสดงเทมาเล่นแทนให้ได้ไหมอันนี้พูดเล่นวะเนี่ย
เช้าสดใส
สวัสดี ชาวโซเชียล วันนี้เรามาถ่าย MV เพลงใหม่นะคะ มาในลุคเป็นนักศึกษา นักล่าปริญญาใฝ่ฝันขึ้นไปเป็นใหญ่ค่ะ
อันนี้เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4:45เช้าเหลือเกิน ขอบคุณอิงมากที่ไม่เปิดบล็อกตอนที่ยังไม่แต่งหน้า ปกติก็คือทุกเพลงก็คืออิงจะถ่ายตั้งแต่หน้ายังสดสำหรับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ายิ้มอ่อนและมองบน เพลงเศร้าอีกแล้ว
ขอทำพร้อมกันค้างๆไว้
<laughs> กินหน่อย
คุยก็คือร้อนแรงสุด
ใช่ แต่เดี๋ยวใน MV น่าจะย้อมสีส้ม เพราะหาชุดคุยสีส้มไม่ได้
ไม่น่ามี
ไม่น่ามี MV เพลงนี้ก็คือจะเป็นการแบบ sync เนียนๆอยู่ในซีนนึกออกปะปกติมันจะต้องมีแบบถ่ายแยกเป็นแบบร้องก็คือร้องเล่นก็คือเล่นใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าในขณะที่กำลังเล่นละครอยู่นั้น บางทีเราก็จะร้องเพลงขึ้นมาเหมือนเป็น musical เบาๆกัน
เดี๋ยวพี่เบสพร้อมแล้วบอกนะ
อุ๊ยเพลงเพราะ น้ำตาจะไหลได้ยินแค่ intro ก็ร้องไห้แล้ว ฟังไม่ออก อะไร ดูเขาทำหน้า
อะไรเอ่ยไม่ได้อะไรไม่ได้รอทาลิปนะ
เกลียดตัวเองที่กลางว่าไม่เป็นไร ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น ได้แค่ยิ้มอ่อนๆเก็บซ่อนอาการปิดบังความจริงที่เจอ หนึ่งเรื่องพีคหนึ่งนะคะ เรื่องพีคเกิดขึ้นแล้วก็คือติดต่อพระเอกไม่ได้ค่ะทุกคน ตอนแรกนึกว่าแกล้งถามไปถามมาทุกคนหน้าเคร่งเครียดก็คือเรื่องจริงแล้วนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่ตื่นหรืออย่างไรนะคะ เราก็เลยจะต้องแก้สถานการณ์กันตอนนี้ด้วยการโทรหา East Banky แล้วมันก็ว่างพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นรอแบงค์มาก่อนนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขากันดีกว่าค่ะว่าการถูกโทรไปปลุกตอนเช้ารู้สึกยังไง
เตอร์จะเป็นพระเอกแทนนะครับ ถ้าไม่มีใครเป็นพระเอกแล้วพอเป็นพระเอกเองครับใช่ไหมพอเตอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
พระเอก MV ของเรา
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กระทันหันไหม
มันกระหันเกินไป เดี๋ยวเราแต่งเสร็จกันได้ไหมทำร้ายกันสุดเลยตอนนี้
แดดหายเฉยเลยอ่ะ
ฝนมา
อะไร
ดูเมฆสิฝนมาน่ะ
น่ากลัวมาก อะไรวะงงเลย ตอนแรกแดดเปรี้ยงแล้วสักพักก็คนละโลก
แล้วฟ้าสวยมากเลยตอนแรกอ่ะ
เติมพลังด้วยแบร์เฮาส์แบร์เฮาส์เฮ้ย ต้องเข้าละสปอนเซอร์
เข้าแล้วเข้าต้องเข้าแบบเข้าแล้วจริงจังอ่ะ
กินทุกรอบที่ออกกอง รู้สึกยังไงคะกับการ ถูกโทรตามแบบกระชั้นชิด
เรื่องราวนะก็คือวันนี้นะครับผมอ่ะนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนประมาณแบบ8:30แล้วเสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์มา
เย่
3-4 สายผมก็เอ๊ะอะไรผมก็คิดว่าแบบคงยังไม่ได้อะไรมาก
เออ
ก็เลยทำเป็นอาบน้ำนู่นนี่นั่น
เอาแล้วไม่รับด้วย ไม่รับสายด้วย
ไม่ได้รับแล้วก็เลยโทรกลับไป เนี่ยมีเรื่องด่วนพี่โดนนักแสดงเทมาเล่นแทนให้ได้ไหมอันนี้พูดเล่นวะเนี่ยตอนเช้าที่ผมมารถติดมากรถไม่ขยับเลยผมต้องนั่งวินต่อมาที่นี่เพื่อพี่ส้มเลย
จริงเหรอ สุดปัง พี่กว่านั้นคือแม่งออกบ้านไม่แปรงฟันด้วย
เฮ้ยอันนี้บอกไหมอ่ะอ๋อมีฟุตด้วยนี่หว่าถ่ายไว้ โอ้สุดปังครับผม ผมรีบมากยังไม่ได้แปรงฟันมาเลยกลัวจะมาไม่ทันโอ้
ออกบ้านลืมแปรงฟันด้วยอ่ะสุดปั่งว่ะ
ไม ก็เขาบอกว่ารีบฝากรีบให้หน่อยนะต้องรีบมาผมก็ทำทุกอย่างเร็วมากลืมแปรงฟัน
ใครเป็นคนโทรไปใครเป็นคนโทรไป
พี่โจ๊กเรื่องด่วนเรื่องด่วนทำไมเพลงถึงชื่อนี้อ่ะพี่ส้ม
เพราะว่าคนแต่งเพลงเขาตั้งชื่อเพลงก่อนแล้วเขาค่อยเขียนเพลง
อ๋ออยากถามอันนี้ซีเรียสเลยอ่ะ
ว่า
หน้าผมเท่ากันไหม
เหมือนฝั่งนี้ยกกว่านิดนึงมา
แล้วจริงจังเลยนะ <laughs> แล้วจริงจังด้วย
เราก็ไม่รู้ก็เห็นถาม
เมื่อกี้ได้บอกว่าวันนี้มาถ่าย MV นี่ก็คือจะ
<laughs>
โหไม่เข้าใจมุกเลยโถพี่ส้ม
เปลี่ยนชุดละค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะเป็นสาวแซบซ่าซ่าแซบเก็บกดทั้งวันมากๆเลย เพราะว่าแต่งตัวเป็นแบบเหมือนสาวเนิร์ด เราเนี่ยจะได้แบบแซบแล้วนะคะ หน้าตาเขาตากล้องดูมีความสุขมากเลยเนาะ แบบ ถือกล้องอย่างงี้ แล้วก็ยิ้มอะไร
อาชีพใหม่ เดี๋ยวเผื่อไม่เห็นว่าหน้าตาตากล้องเป็นยังไง อย่างนี้ค่ะ ได้อยู่ปะได้อยู่ปะได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะ
โปรโมเตอร์แห่งค่าย Spicy Disc นะคะ พร้อมค่ะ พร้อม แล้วถ่ายตรงไหนอะ
หนูตามพี่นิวเลยซีนสุดท้ายแล้วจะส้ม
เย้
ลากตั้งแต่6 โมง
ใช่มาถึงเนี่ยแต่6 โมงเช้า แล้วก็เจอเหตุการณ์ระทึกขวัญ1พระเอกเท <laughs> 2 เอ็กซ์ต้าคนหนึ่งนิ้วหักไปโรงพยาบาล เพราะว่ากระโดดเล่นแล้วก็ลงผิดท่านิ้วเท้าหักเลยจ้า เป็นเหมือนกองอาถรรพ์ สำหรับใครที่ไม่ได้ไปดู MV เพลงนี้ก็อยากเชิญชวนให้ไปดูนะคะ ยิ้มอ่อนและมองบนเพลงเศร้าสำหรับคนปากแข็ง
แล้วเจ๊ส้มปากแข็งไหม
ที่หนึ่ง บอกไม่เป็นไรจริงๆเป็นมาก ฝากด้วยค่ะยิ้มอ่อนและมองบนนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะผม แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ขอบคุณน้องชายด้วยนะคะ ที่มาแบบปุบปับรับโชคนะคะ
ใช่ฮะ
ปุบปับรับโชคของจริง แบบไม่ทันตั้งตัวนะฮะสงสัยเราต้องตัวต่อไปสงสัยต้องแกล้งต้องเป็นแบงค์หรือเปล่า
อ่ะ
อะไรนะ
MV ตัวต่อไป
กำลังคิดว่าหรือเพลงหน้าจะเอาคืนแบบว่านางกลับมาแล้วเราไม่เอาแล้วเออ
เออใช่เออกลับมาแล้วไม่เอาแล้ว
เอาคืน
ดีไหม
เออ
ทำร้ายว่ะ
ทำเราก่อน
ตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น ได้แค่ยิ้มอ่อนๆเก็บซ่อนอาการ